สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนดวงกมลนะครับ วันนี้พบกับครูนาทีในการอัดวิดีโอนะครับ สอนในช่วงหยุดโควิดนะครับ ของเดือนมกราปี หกสี่ นี้นะครับ เราจะมาเรียนต่อเนื่องกันนะครับนะครับ ในการอัดวิดีโอนี้นะครับ ลง YouTube นะครับ ก็เพื่อเป็นการที่เราเรียนทางออนไลน์แล้วแล้วนะครับ ที่แบบว่า กระตุกกระตุกนะครับ หรือว่ามีสัญญาณที่หลุดหายหรือว่ามีเสียงแทรกเข้ามานะครับ แล้วก็มาเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ลงให้นะครับอ่าคราวนี้เราจะมาเรียนเรื่อง อ่าด้านเออเออเพิ่งให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ขึ้นมาก่อน หยิบขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดหนังสือเรียนหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ของเก่าเราเรียนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติและ เกิดขึ้นจากมนุษย์นะครับ คราวนี้ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ นี่ นี่นะครับ ครูนะครับ <laughs> อ่ะเปิดหน้านี้แล้วนะครับ คราวนี้จะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับ วันนี้เราเรียนกันแค่สองหน้า เดี๋ยวเราจะไปเฉลยใบงานกันนะครับ อ่าเขาแบ่งออกเป็นสองฝั่ง เขาเรียกว่าตรงกลางเนี่ยเขาเขียนว่า ภาวะโลกร้อน นะครับ ภาพดวงอาทิตย์ขึ้นมานะฮะ ภาวะโลกร้อน โอ้ยลืมบอกไว้วันนี้คุณครูอยู่ในห้องเรียนนะครับ นะครับอย่างนี้ครูอัด อัดวิดีโอที่โรงเรียนนะครับ เราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมหนึ่ง จากโรงงานก่อน โรงงานอุตสาหกรรม หนึ่งมีควันพิษกับ น้ำเสีย บอกว่าโรงงานอุตสาหกรรมนี่เขาสมัยนี้เขาพัฒนานะครับเขามีมีการ มีที่เขาเรียกว่านะถ้าบ้านเราก็เรียกเครื่องกรองน้ำแต่นี่เขามีเป็นบ่อพักน้ำแล้วค่อยปล่อยไหลออกมาคือมีการบำบัดน้ำเสียก่อนนะครับนะในสมัยใหม่นะต่อมาเรื่องของชุมชนแออัดเทศบาลนครรังสิตเหมือนกันที่เราอยู่นี่คือรังสิตรังสิตเรานี่ก็คือชุมชนแออัดเหมือนกันนะครับนะครับโดยเทศบาลเนี่ยเขาจะมีข้อกฎหมายต่างๆที่บอกว่าเฮ้ยหมู่บ้านนี้นะจะต้องมีบ่อพักน้ำนะนะเทศบาลจะเข้ามาช่วยกำกับดูแลในเรื่องของ บำบัดน้ำเสียในบ่อ บ่อของหมู่บ้านหรือว่าตามโรงงานเนี่ยเขาจะมีมานะครับเรื่องนี้จะก็จะลดน้อยลงนะครับเข้ามาดูเรื่องของของชุมชนนะครับความชุมชนในแออัดก็คือสัญญาณจราจรนะครับ ปัญหาการโจรกรรมนะครับแล้วก็ขยะมูลฝอยนะครับขยะมูลฝอยนักเรียนก็จะเห็นว่าการ ประเทศไทยทุกวันนี้ลดรณรงค์งดใช้ถุงพลาสติกนะครับไปไหนก็พกถุงผ้าไปด้วยนะครับนะครับต่อมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่า อ่าเขาบอกว่าเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าอันนี้เราก็รู้ดีกันอยู่แล้วนะคุณครูก็ตอกย้ำซ้ำทวนนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้ทำลายป่าต่างๆนะครับ นะฮะห้ามเด็ดขาดนะครับเรื่องของการฉีกกระดาษนะครับนะครับการฉีกกระดาษหนึ่งแผ่นเนี่ยนะครับก็จะเป็นการทำลายธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะเรียนชั้นป สี่ เนี่ยชอบฉีกกระดาษมาวาดรูปเล่นและพับจรวดเล่นนะครับเหมือนสโลแกนที่ของโรงเรียนของดวงมนนะครับว่าขยะหนึ่งชิ้นสร้าง มลทินกับโรงเรียนนะครับนะอ่ะต่อมาเขาพูดถึงการตัดไม้ทำลายป่าเนาะหนึ่งสัตว์ป่า ไม่มีที่อยู่อาศัยปัญหาแรกเลยนะครับต่อมาไฟไหม้ป่านะครับไฟไหม้ป่าเพราะเกิดอะไร ตัดต้นไม้หมดนะครับก็มีต้นไม้ซากซากไม้ตายแล้วก็พวกที่เป็นไม้แห้งนะฮะเสียดสีกันก็เกิดไฟไหม้ป่าได้นะครับต่อมาก็คือความแห้งแล้งความแห้งแล้งเลยสำคัญ นะครับเพราะว่าไม่มีต้นไม้นะครับฝนตกลงมานะครับดินชะล้างหน้าดินไปหมดนะครับดินก็จะไม่สามารถอุ้มน้ำได้นะถ้าไม่มีต้นไม้นะครับคราวนี้ปัญหาต่อมาปัญหาใหญ่ๆข้างล่างข้างล่าง ปัญหาใหญ่ๆนี่ตรงนี้นะดูนี่นะเกิดอะไรขึ้นนะดูอะไรขึ้น ปัญหาคือ ดินนะครับที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นี้คือดินซัดโคลนถล่มนะครับดินถล่มหรือหน้าดินพังนั่นเองเพราะว่าไม่มีที่ยึดเหนี่ยวนะครับแล้วก็ในรากของต้นไม้ลงไปใต้ดินนะครับต่อมา ดินถล่มนะครับก็เหมือนกันปัญหาเดียวกันเลยไม่มีรากไม้ไม่มีอะไรพอคนเราตัดออกไปทำทำบ้านทำอะไรกันหมดนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้คำว่าคำว่าทดแทนมาปลูกต้นไม้ทดแทนเข้าไปนะครับตัดมาแล้วปลูกเข้าไปด้วยนะครับน้ำท่วมนี่ไง พอ ฝนตกลงมาปุ๊บไม่มีที่เก็บน้ำคือต้นไม้เนี่ยเขาจะกักเก็บน้ำเอาไว้ใช่ไหมต้นไม้พอพอฝนตกลงมาแล้ว น้ำก็จะไหลลงสู่ต้นไม้ต้นไม้ก็ดูดซับน้ำเอาไว้แต่ถ้าไม่มีนะครับไม่มีหรือว่าไม่มีที่กักเก็บน้ำก็จะไหลลงมาท่วมบ้านเรือน นะครับเป็นต้นนะตัวนี้เป็นปัญหาเพียงหนึ่งส่วนนะครับที่มอบให้นักเรียนป สี่ ได้รู้นะครับในหนังสือตรงนี้ที่เขาบอกให้นักเรียนได้เรียนรู้เอาไว้นะฮะต่อมาเปิดหน้าไปครับนักเรียนครับ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ พูดถึงการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม นะครับ ส่วนหนึ่งของมนุษย์สามารถควบคุมได้นะครับนะก็คือสามารถที่จะควบคุมดูแลสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นนะครับอย่างเช่นภาพนี้ ภาพนี้ เห็นไหมฮะ เขากำลังทำฝายทดน้ำนะครับฝายทดน้ำก็คือการชะลอน้ำไม่ให้ไหลลงไปอย่างรวดเร็วนะครับการชะลอน้ำนี่มีผลประโยชน์หนึ่งทำให้ดินแถวนั้นชุ่มชื้นนะครับนำน้ำไปเพาะปลูกได้นะครับคือฝายชะลอน้ำเนี่ยมีประโยชน์มากเลยเขาคิดกันทำที่ภาคเหนือที่เป็นส่วนใหญ่นะครับนะ ฝายชะลอน้ำนะครับ นะครับและ ภาพต่อไป ภาพต่อไป นี่ถ้าไม่มีไม่มีต้นไม่มีต้นไม้แล้วนะครับ นะครับ ไม่มีต้นไม้แล้วจะเป็นอย่างไรนี่ภาพนี้ก็ถือว่าเป็นภาพที่น่ากลัวอย่างนึงนะครับ ที่เห็นคือดินโคลนถล่มนะครับน้ำท่วมป่าน้ำป่าไหลหลากนะครับ นะ เกิดจากอะไรคือการตัดไม้ทำลายป่าล้วนๆเลยครับนะ นะแต่ถ้าภัยจากธรรมชาติก็จะมีนะครับอย่างเช่นรอยเลื่อน รอยเลื่อนของโลกก็คือเรื่องของสึนามิ นะครับแผ่นดินไหวเนี่ยนี่คือเขาธรรมชาติทำ ไม่ใช่เราทำนะครับคือธรรมชาติคือทำทำอยู่แล้วคือเป็นของมันอยู่แล้วโดยปกตินะครับอาจจะมีรอยเลื่อนแผ่นดินไหวนะครับที่เราไม่สามารถห้ามได้ นะครับแต่ว่าเราสามารถเตือนภัยอันนี้ที่เขามีมีกรมเตือนภัยสึนามิมีอะไรมีการเตือนภัยได้แต่ว่าไอ้เรื่องที่เราทำไปตัดต้นไม้ทำลายป่ามาทำโต๊ะเก้าอี้แล้วไม่ปลูกป่าทดแทนเนี่ยมันเป็นทำการทำลายธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับเพราะนั้นเราควรจะทิศที่นำมาแล้วก็ทดแทนด้วยนะครับ อ่ะเราจะขึ้นเรื่องหน้าไว้ก่อนนะครับเรื่องของการย้ายถิ่นฐาน พูดถึงถ้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดอย่างเงี้ย เนี่ย ใครจะไปอยู่ ถูกไหมฮะ นักเรียนว่าใครจะไปอยู่มั้งถ้าเป็นอย่างเงี้ย ไม่มีใครอยู่นะย้ายหนีหมดนะ นะแผ่นดินไหวน้ำท่วมใครเข้ามาอยู่ก็ย้ายหนีหมดเพราะฉะนั้นเราจะขึ้นเรื่องของการย้ายถิ่นฐานเอาไว้นะ คราวหน้านะครับคราวนี้เราจะไปเฉลย เฉลยใบอ่าใบงานนะครับใบงานนะครับนี่อย่าลืมบอกผมคุณครูลืมบอกไปบอกไปนะนี่คือ อี พี ที่สี่นะครับ อี พี ที่สี่เดี๋ยวเราไปเฉลยใบงานกันครับ ครับ คราวนี้ ใบงานเนาะเราเฉลยไปแล้วอันนี้เราเฉลยไปแล้วนะครับ อันนี้คือเราเฉลยไปแล้วนะไปช้าๆนะครับ อันนี้เราก็เฉลยไปแล้วนะครับไปดูที่ อี พี สามได้นะ ว่าคุณครูพูดอะไรไปบ้าง ต่อมานี่คือ อี พี นี้ครับเฉลยใบงานนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากธรรมชาติหมายถึงอะไร เออการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากธรรมชาติเป็นตัวกำหนดขึ้น นะครับ เป็นตัวการกระทำขึ้นนะครับโดยปัจจัยก็คือเช่น โดยปัจจัยต่างๆ เช่นการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกแผ่นดินไหวภูเขาไฟปะทุนะครับ อันนี้ไม่สามารถตัวอ่าอันพวกนี้นะครับที่พูดถึงมานี่ไม่สามารถพบได้ อ่าในประเทศไทยได้นะครับเราก็จะของเราก็จะมีอาจจะมีแผ่นดินไหวบ้างนะครับน้ำท่วมบ้างนะครับอันนี้คือการเปลี่ยนแปลง อ่าโดยธรรมชาติเป็นตัวกำหนดขึ้นนะครับต่อมา การเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์หมายถึง การกระทำของมนุษย์ที่มีผลต่อสิ่งแวดล้อมเช่นการตัด การสร้างบ้านเรือนการทำถนนหนทางและการพัฒนาหลายรูปแบบคือการกระทำของมนุษย์นะครับ นะ และต่อมา อ่าไม่ทันไม่ทันอ่ะค้างไว้หน่อย โอเคนะครับ ต่อมา ข้อสี่ให้นักเรียนวาดรูปนะครับวาดภาพเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมในจังหวัดตัวเองมาหนึ่งภาพ เช่นน้ำท่วมอ่ะ อากาศหนาวนะครับร้อนแห้งอะไรก็วาดภาพมาถ้าเป็นครูครูที่จะวาดภาพ น้ำท่วมเมื่อปีห้าสี่นะครับ นะ ภาพภาพน้ำท่วมเมื่อปีห้าสี่หรือไม่ก็อากาศหนาวอากาศหนาวตอนนี้นะครับพร้อมกับมาพร้อมกับโควิด นะอ่ะ พูดถึง ชื่อภาพถ้าเป็นครูทีนะครับก็เป็นภาพน้ำท่วมนะชื่อภาพน้ำท่วมที่รัก การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมเป็นยังไง นะครับมีน้ำท่วมมากขึ้นทำให้มนุษย์จะต้องย้ายไปอยู่ที่สูงขึ้น นะครับผลกระทบของมนุษย์นะครับ ก็จะต้องอาศัย ที่สูง สัญจรทางเรือ นะครับ ต่อไปแนวทางการแก้ปัญหา นะครับ ก็หนึ่งเลยพึ่งพาตนเองนะครับสองรอน้ำลดประมาณนี้นะครับแล้วก็ ช่วยเหลือ เพื่อน นะครับ ที่ช่วยเหลือได้ นะครับแนวทางการป้องกันอันนี้ไม่มีนะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากขึ้นจากภัยธรรมชาตินะครับ ขึ้นจากธรรมชาติแต่ว่าถ้าตอบอีกแบบหนึ่งก็คือ ไม่ทำ ไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่าว่ากันไป ตามนี้นะครับ หมุนกล้องก่อนอือ ครับ สำหรับนักเรียนชั้นป สี่ นะครับก็ อี พี ที่สี่นี้ก็ ขอจบลงด้วยเท่านี้นะครับก็คิดถึงทุกคนนะแล้วก็ คราวหน้าเดี๋ยวเราจะมาอัดคลิปกันอีกนะครับนะครับเป็นการเฉลยใบงานเป็นการสอนนะครับปกติก็สอนออนไลน์อยู่แล้วแต่ว่าบางครั้งการสอนออนไลน์เนี่ยอาจจะมีเสียงที่ไม่ชัดนะครับนักเรียนเปิดไมค์บ้างนะครับแล้วก็ บางทีก็มีเสียงอู้ๆมานะครับถามกันไปถามกันมาถามไม่ทันฟังไม่ทันบ้างนะครับก็เลยมาอัดวิดีโอลง YouTube นะครับให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างสุขสันต์ นะครับโอเคนะครับขอให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนอยู่บ้านนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย